ยกมาเลย อันนี้ขององคมนตรีใช่ไหม เออ มาเลย พี่ ประมาณโอเคด้วยให้ตรงกัน
ลูกไม่จัดรูปเลย เดี๋ยวขอ
เดินสาย โอเค โอเคให้ความอยู่หัวแถว โอเคหัวแถว
เป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อประชาชน ที่ประสบสภาวะอากาศหนาวในพื้นที่อากาศหนาวในวันนี้ โดยมอบให้พื้นที่อำเภอเชียงคาน ประชากร 630,000 คนประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่สูงหรือตั้งบ้านเรือนอยู่ตามพื้นที่ป่าเขากำหนดมอบเครื่องกันหนาวจำนวน 1,500 ชิ้นในวัน
เชิญ สิ่งของพระราชทาน มามอบให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้สามารถผ่าน มีอุณหภูมิลดลงอย่างมาก จนทำให้ประชาชน
ขอเชิญนายกฤษสูงอายุและผู้พิการเป็นลำดับต่อไป
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เขาจุด
สิ่งของพระราชทานเด้อ
ผู้ว่าเชิญหนาวยังครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดี
ครับรับเสร็จซ้ายหันเลยครับซ้ายหันเลยครับรับได้เลยครับ
สุขภาพดีนะครับสุขภาพแข็งแรง
รับเสร็จ ซ้ายหันเลยครับ
พร้อมหยิบไปพร้อมกันเราจะไม่ได้เดินยาก เนาะ
ทานให้อร่อย อาหารให้ทานนะครับทานให้อร่อย ไป ขอให้โชคดีนะครับ